สวัสดีครับนี่วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับจะดูมาพามาชมบ้านบ้านพร้อมสวนหลังเล็กๆนี่มาพบกับเจ้าของโดยตรงเลยนะไปเดี๋ยวผมพากับกล้องไปดูกันไปพูดคุยกันไปสัมภาษณ์กันอ่าตามมาครับ โอ้บรรยากาศดีครับแต่รีวิวช่วงเที่ยงอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ ครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงนะครับ
คุณแม่ไพรัตน์ชื่อไพรัตน์ค่ะ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ คุณแม่ไพรัตน์แล้วกันเนาะ
ค่ะ
โอ้โหคุณแม่อันนี้นี่ที่ผมจะพามาดูนี่เป็นบ้านคุณแม่ใช่ไหมครับ
บ้านคุณแม่เองค่ะ
อยู่ที่ไหนกันเนี่ยฮะ
อยู่นครสวรรค์นี่แหละค่ะโอ้ตอนนี้เหรอคะ
ติดนี่เราอยู่ที่ไหนกันตรงเนี้ย
อันนี้ที่นี่เอ่อหัวหวายค่ะ บ้านหัวหวาย
บ้านหัวหวาย
จ้ะอำเภอตาคลีหมู่ห้า
ตำบลใช่ไหมตำบล
ตำบล
ตำบลหัวหวาย
ตำบลหัวหวาย
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
อำเภอ ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมู่ห้าค่ะ
หมู่ห้าอันนี้เนี่ยบ้านคุณแม่เนี่ยนะฮะหลังนี้เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
คือบ้านเนี่ยอยู่ใจกลางที่แล้วข้างหน้าเป็นท้องนาใช่ไหม
ค่ะ
ท้องนาแล้วมีบ่อด้วยใช่ไหมฮะ
มีบ่อน้ำบ่อปลา
อ่าวันนี้ก็จะพามาชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงหนึ่งที่นะครับคุณแม่อันนี้ประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ไหมฮะที่มันเป็นลงจากคอนกรีต
ปลา
ถึงไหม
ค่ะ ในราวห้าร้อยเมตร
เนี่ยเนี่ยถนนเนี่ยมันเป็นหินคุกหรือเป็นลูกรังเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตร
ค่ะไป
ตรงขึ้นไปเนี่ยก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรถนน
เท เท
คอนกรีต
จากคอนกรีต
แถวนี้มีบ้านคนเยอะไหมครับ
เยอะเหมือนกันค่ะ
อยู่ตรงไหนกัน
อยู่ข้างหลังนี่ก็มีค่ะ แล้วก็นี่ใกล้ๆนี่ก็มีค่ะเนี่ยเห็นนี่
อ่า ส่วนใหญ่บ้านคนแถวนี้ก็จะห่างๆกันนิดเนาะ
จ้ะ
คุณแม่ตรงนี้น้ำเคยท่วมไหม
ก็มีพศอะไรครั้งหนึ่งจ้ะ
ห้าสี่ อ่าห้าสี่ที่ท่วมไอ้แปลงนี้ไม่กี่ไร่เนี่ยครับ
แปลงนี้ในราว
เนี่ยเนี่ย หมดหมดเนี่ยกี่ไร่ที่คุณแม่ขายนะครับ
ทั้งหมดทั้งหมดรวมทั้งหมดแปดไร่กว่าค่ะ
โฉนดเดียวใช่ไหมฮะ
จ้ะโฉนดคุดแดงค่ะ
แปดไร่กว่า แปดไร่กว่านี่คุณแม่ขายเท่าไหร่
จะขายสักสองล้านเก้าค่ะ
สองล้านเก้าเป็นโฉนดคุดแดงด้วยใช่ไหมครับ
คุดแดงค่ะ
อ่าหมดนี่เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ชี้ขอบเขตให้ดูหน่อยเดี๋ยวพาไปดูรอบบ้านกันว่ามันอยู่ตรงไหนสองล้านเก้ากับแปดไร่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันขอบเขตเริ่มจากตรงไหนครับคุณแม่ครับ
จ้ะ หลักกิโล เออเขาเรียกหลักอะไรนะคะเนี่ยมันมันหลักเขตมันอยู่มุมนี้นะคะ
หลักเขตหลักเขต อยู่ตรงมุมมุมต้นไม้เนี่ยนะฮะ
จ้ะเนี่ยหลังต้นไม้นะคะ
ต้นจิกต้นแจงอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ่าหน้ากว้างก็คือจากต้นไม้นี่แล้วกันเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ลึกลงไปประมาณสักร้อย เกือบสองร้อยเมตรเหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วหน้ากว้างเนี่ยแหละครับ ไปจบตรงไหนครับ
นู่นค่ะสุดขอบนาเนี่ยเลยค่ะติด
แม่พาไปดูหน่อยนะฮะ <laughs> คุยกับผมเหนื่อยหน่อยคุณแม่ไพรัตน์อ่าอันนี้เราแนะนำตัวไปแล้วนะครับ
ติด ค่ะ ค่ะ
คุณแม่นี่เป็นเจ้าของชื่อในโฉนดเลยใช่ไหมครับ
เป็นเจ้าของชื่อในโฉนดเองค่ะ
ขายทำไมครับเนี่ย
ก็ เป็นห่วงน้องด้วยค่ะ น้องเขาอยู่คนเดียวค่ะ แล้วก็ที่บ้านก็แม่ก็ป่วยด้วยไม่มีใครมาดูแล
หมายความว่าไงหมายหมายความว่าในเนี้ยน้องอยู่
ค่ะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
คุณแม่ก็เลยเป็นห่วง
ค่ะ
ก็เลยจะขายแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ที่ไหน
ที่นครสวรรค์นะคะ
นครสวรรค์
จ้ะ
แล้วก็คุณแม่ต้องดูแลของคุณคุณยายแล้วกันเนาะ
จ้ะ
คุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบห้าค่ะ
เก้าสิบห้าแล้ว
จ้ะ
คือพูดง่ายว่าจะได้ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง
ใช่ค่ะ
คุณแม่ขอโทษนะฮะปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
คุณแม่อายุหกสิบหกค่ะ
หกสิบหกอ๋อก็เลยต้องพูดง่ายว่าขายเพื่อเหตุผลนี้เอง
จ้ะ
ไหนไม่อยู่ตรงไหนครับ ขอบเขตนิดนึงจะได้ไปดูข้างในกัน
ไปเลยค่ะ
อ๋อปัจจุบันทำนาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ใครเป็นคนทำเขาเนี่ย
คุณแม่เองค่ะเที่ยว
อ๋อแม่ไพรัตที่ทำเองเลย
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนี่ยค่ะ
โอ้โห <laughs> จากนี้ไปนครสวรรค์เนี่ยผมจับข้อมูลเนี่ยประมาณสักห้าสิบกว่ากิโลได้ไหมฮะ
<chuckles> ได้ค่ะ
อ่าแล้ว
ห้าสิบถึงหกสิบ
ไปกรุงเทพก็ตีไว้สองร้อยกิโลแล้วกันผมจากจากกรุงเทพนะครับ
สองร้อยกิโลพอดี จ้ะ
อ่า ถึงถึงถึงที่อ่าขอบเขตที่ทำนานู่นหมดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเนี่ยที่ทำนาเนี่ยค่ะ เนี่ย
อ่าที่อ้อยไม่เกี่ยวกับเรา
ที่เป็น อ้อยไม่ใช่ค่ะ
คุณแม่แถวเนี้ยถามตรงๆเลยอ้อยนี่เขาเผากันไหม
ไม่เผาค่ะ สดสด
เขาทำยังไงฮะ
เขาก็ตัดสดสดอย่างเงี้ยค่ะ ตัดเวลา
ไม่มีเผาไร่อ้อย
ไม่เผาแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
นาเผาไหมฮะ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่หรอกท่านผู้ชมส่วนใหญ่คือคนซื้อส่วนใหญ่กลัวว่าเผาแล้วมาอยู่แล้วเนี่ยมาซื้อบ้านแล้วเนี่ยจะต้องมาสูดดมควันอะไรอย่างนี้ฮะ
ไม่เผาค่ะ แถวนี้ไม่เผากันเลยค่ะ
อ่าครับไหนๆอยู่ขอบเขตตรงไหนครับคุณแม่นิดนึง ขอขออนุญาตเดินพานิดนึง
ค่ะ ไกลหน่อยนะ
ไม่เป็นไรครับหน้ากว้างกับหน้าลึกพอๆกันเลยอ่ะมันเกือบจัตุรัสเหมือนกันนะครับกับแปดไร่อันนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดินเหนื่อยเหมือนกัน
หน้าหน้าลึก
<laughs> นี่เอาง่ายๆเลยสุดเราเนี่ยคือสุดที่นาครับ
ยาวนู่น จ้ะ
อ่า เดี๋ยวต้องขอเบอร์คุณแม่จะให้คนซื้อเนี่ยโทรหาโดยตรงเลย โอ้ <laughs> อย่าว่าผมนะเอาเอาคุณแม่มาเดินเหนื่อย <laughs> อยากให้เห็นพื้นที่ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวให้รถไปก่อน
ค่ะค่ะ
อ่านี่ครับ ถึงตรงนี้นะฮะคร่าวๆพอครับ
ตรงนี้นะคะ เสาหลักอยู่ตรงกลางกลางคันนาเนี่ยค่ะ
อ่าเนี่ยจากคนาลึกไปก็ประมาณสักสองร้อยเมตร
จ้ะ
ไม่เป็นไรคุณแม่คร่าวๆพอไม่ต้องลงไปก็ได้ครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องลงใช่ไหมอยู่ตรงนี้เองค่ะเนี่ย <chuckles>
ไม่ต้อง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 เอาแค่คร่าวๆเนี่ยก็คือง่ายๆอ้อยไม่ใช่ของเรานาของเรา
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่เราอยู่กลางกลางที่เลย
จ้ะ
แล้วก็ไปสุดต้นไม้ตรงนู้นก็ตีไว้ร้อยกว่าเมตร
ค่ะ
อ่าคุณแม่เดี๋ยวผมไม่ขออนุญาตพาไปดูในแต่ไม่เข้าบ้านนะขอไปดูรอบบ้านนิดนึงคุณแม่ครับ
จ้ะ ค่ะ
เห็นว่ามีบ่อปลาจะให้พาไปชมบ่อปลาหน่อย
บ่อปลาปลาตัวใหญ่มากค่ะ
อ่าปลาอะไรครับ
มีปลาช่อนปลาสลิด
ปลานี่ใครเขาเลี้ยงไว้หรือยังไง
เอ่อตอนแรกก็เลี้ยงค่ะแต่หลังๆมาเราไม่ต้องเลี้ยงแล้วค่ะเขาคลอดลูกมาเอง
อ๋อโตเอง
โตค่ะ
อ่ะคุณแม่ระหว่างเราเดินไปเราคุยกันไปเบอร์คุณแม่ไพรัตน์นี่เบอร์อะไรอะครับ
ตัวใหญ่ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สามเจ็ดเก้า
ครับ
สามหนึ่งสามสามค่ะ
ครับขออีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สามเจ็ดเก้า
ครับ
สามหนึ่งสามสามค่ะ
อ่านี่เบอร์คุณแม่แล้วถ้าสมมติโทรหาคุณแม่แล้วไม่ติดมีเบอร์สำรองไหม
มีเบอร์ลูกสาวค่ะ
จำได้ไหมครับ
เอ่อศูนย์เก้าห้า
ครับ
เดี๋ยว เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
เอ่อเก้าสอง
เดี๋ยวให้เครื่องบินไปก่อนแถวนี้ไม่มีเครื่องบินรบใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมเนี่ย
อ่าอันนี้มันเป็นนี่มันเป็นอ่า
<chuckles>
ตาคีมันมีสนามบินอ่า
บรรยากาศดีค่ะ
กองทัพอากาศอยู่เดี๋ยวหลายคนจะตกใจว่าเอ๊ะพม่าบุกหรือเปล่าไม่ใช่ คุณแม่เมื่อกี้จำเบอร์อีกครั้งหนึ่งขอเบอร์ลูกสาวอีกรอบ
<laughs> เดี๋ยว ศูนย์เก้าห้า
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
เก้าสอง เอ๊ะครบไหมเนี่ย
ถ้าไม่ครบไม่เป็นไรเอาเบอร์คุณแม่เป็นหลักแล้วกัน
<chuckles> อยู่อยู่ในโทรศัพท์กันเลย <chuckles>
เอาเบอร์คุณแม่เป็นหลักไม่ต้องไปตกใจอะฮะ
จ้ะขาดอะไรหรือเปล่า
อ่าเบอร์คุณแม่ที่ให้ไว้ตอนแรกนะครับ
จ้ะ
โทรมาก็บอกหน่อยนะว่ามาจากช่องบอยเศรษฐีนาคราชเพราะไม่ใช่อะไรหรอกป้องกันมิจฉาชีพ
ค่ะ ค่ะ
อ่าป้องกันมิจฉาชีพให้นัดล่วงหน้านะครับก่อนเข้ามา
จ้ะ
คุณแม่นี่พื้นที่ทำนาเนี่ยปีหนึ่งได้เยอะไหม
ก็ได้เยอะค่ะข้าวดีมากเลยค่ะเนี่ยใครๆก็ชอบ
แล้วอย่างนี้คนซื้อมาเขาบอกเขาทำนาไม่เป็นทำไงอะ
ข้าวหอม ก็เปลี่ยนเป็นทำสวนทำไร่ก็ได้ค่ะทำไร่ข้าวโพดทำไร่มันได้หมดเลยค่ะ
แถวนี้มีคนเช่าไหม
มีค่ะนั่นก็นาเช่านั่นก็ที่เช่าค่ะนะที่ทำอ้อยนะคะเนี่ย
อ๋อ อ๋อเขาเช่าใช่ไหมฮะ
เขาเช่าค่ะน้องของน้องค่ะ
ไม่ใช่หรอก คนต่างจังหวัดคนกรุงเทพเขาซื้อมาเนี่ยคุณแม่ก็ทำไม่ไหวใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องแนะนำเขาหน่อยเนาะใครมาใครมาซื้อหาคนเช่าเขาหน่อย
จ้ะ
อ่าบางคนเขาอยากจะอ่าทำต่อไป
จะปลูกมันปลูกอ้อยหรือว่าทำสวนกล้วยอะไรได้หมดเลยค่ะจ้ะ
อ๋อ ได้หมดเลย แล้วน้ำในนานี่มาจากไหนอะครับ
อันนี้น้ำธรรมชาติน้ำฝนค่ะ
น้ำฝนตก
จ้ะ
ปีนึงทำกี่รอบครับ
หนึ่งรอบค่ะ
รอบเดียว
รอบเดียวแล้วก็ถ้าเราจะทำมันต่อก็ได้
แล้วแล้วปีนึงเนี่ยปลูกข้าวหนึ่งรอบแล้วที่เหลือก็ไม่ต้องใช้น้ำมากก็เป็นพวกมันสำปะหลัง
ค่ะ
อ้อยนี่เคยปลูกไหมฮะ
ไม่เคยปลูกค่ะเพราะว่าทำไม่ไหว
อ๋อข้าวโพดล่ะ
ก็ไม่ได้ทำอะค่ะทำ
ส่วนใหญ่จะเป็นสองอย่างแหละฮะ
ทำข้าวอย่างเดียวค่ะตอนนี้เพราะว่าทำไม่ไหว
ข้าวอย่างเดียวอ๋อ อ๋องั้นผมเข้าใจแล้วที่เหลือเนี่ยอีกอ่าข้าวนี่มันมีอายุประมาณ สามสี่ เดือนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่าอีกแปดเดือนเนี่ยก็ปล่อยทิ้งไว้
จ้ะ
อ๋อปล่อยว่างไว้
ข้าวนี่มันจะสองร้อยวันนะคะ
อ่านี่ ข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้ข้าวหอมมะลิเอ่อ
อ๋อข้าวหอมมะลิ
จ้ะ
สองร้อยวัน
สุ จ้ะ
หกเดือนกว่าเจ็ดเดือนนะดิ
จ้ะหกเดือนหกเดือนค่ะบางครั้งก็ไม่ถึงนะคะถ้าข้าวเรา
ได้ไหมฮะ อ๋อ
ถ้ามันงาม
ต้นหอมมะลิข้าวหอมมะลินี่มันมันสูงเลยใช่ไหมฮะ
ๆจ้ะ
ถึงเอวไหมแม่
ไม่ถึงอะค่ะที่
อ๋อไม่ใช่หรอกผมไม่ค่อยได้รีวิวข้าวหอมมะลิ เลยความรู้อาจจะไม่ค่อยมีนะครับ
<chuckles> นี่เพิ่งปลูกได้ไม่กี่วันเองค่ะเนี่ยขึ้นงามละ
อ๋อ
<chuckles> พอดีฝนมาใหญ่ <chuckles> น้ำฝนค่ะน้ำฝน
ฝนตกเยอะครับ
<chuckles>
คือเออแม่มีภูเขาด้วยเหรอฮะ
จ้ะสวยไหมภูเขา <chuckles>
อ๋อ เนี่ยเนี่ยมองเนี่ยตรงนู้นก็มีภูเขานะแต่เพียงแต่ว่ามันมายืนตรงนี้มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
จ้ะ อาจจะบังหน่อย
อ่าอันนี้ใช่ไหมที่บอกเป็นบ่อน้ำ
ค่ะสระค่ะสระ
สระน้ำ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือนา
นาค่ะนานา
นาเข้าน้ำเข้าเพื่อปลูกข้าวเสร็จแล้วก็เอาน้ำออกด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าอันนู้นคือบ่อ
ค่ะ
บ่อเนี่ยด้วยสายตาผมประมาณยี่สิบคูณสามสิบเมตรหรือประมาณสักสองงานได้ไหม
ค่ะ
ดูด้วยสายตานะครับ อ่าอันนี้คือบ่อแล้วก็มีปลาอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
ที่เราให้ฟังนะครับ
จ้ะ
บ้านเราก็อยู่ใจกลางที่เลย
จ้ะ
บ้านคุณแม่นี่สร้างกี่ปีครับ
เข้าปีที่สองนี่ค่ะ
เข้าปีที่สอง
จ้ะ
ข้างในมีกี่ห้องนอนห้องน้ำ
หนึ่งห้องนอนหนึ่งสองห้องน้ำค่ะ
หนึ่งห้องนอน
สองห้องน้ำ
สองห้องน้ำ
<chuckles>
แล้วก็ข้างหลังเป็นครัว
จ้ะ
อ่าคุณแม่ขอพาไปเดินชมหลังบ่อหน่อยได้ไหมฮะ แต่ในบ้านนี้ผมจะไม่ไม่ไม่เข้าไปนะเป็นการอ่ามีมีการพักอาศัยอยู่จะให้เกียรติตรงนั้นไม่เข้าไป
ตอนนี้เรามีไฟแต่ว่าเรามีบ่อบาดาลนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้น้ำบาดาลแล้วเพราะว่ามันมันเสีย
บ่อเนี้ยนะ
ค่ะเลยใช้โยกเอา <chuckles>
อ๋อ ใช้โยกเอา
จ้ะ
อ่าแต่ก็มีน้ำใช่ไหมครับ
มีน้ำค่ะ ไปตรงไหนเอ่ย
คือขอให้ไม่มีทางซ้ายก็ได้แม่ทางซ้ายก็ได้ฮะขอให้ไม่มีน้ำท่วมมาแปลว่าใช้ได้
จ้ะไม่ท่วมอะค่ะ
แต่ถ้าท่วมปีห้าสี่นี่ถือว่าปกติ
จ้ะท่วมปีพร้อมเขานั่นแหละ
อ๋อ <laughs> คุณแม่นี่พักอยู่ที่ไหนเนี่ยนครสวรรค์เหรอ
แล้วก็ปลูก นครสวรรค์ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดใครจะมาชมนี่ก็ขับรถมารับได้
มารับได้ค่ะ
ขอให้นัดล่วงหน้า
มามาได้ค่ะมาได้ตลอด
นี่นี่นี่บ่อนี้นะฮะลึกไหมครับแม่
เอ้ยลึกสี่เมตรมั้งคะ
สี่เมตรนะครับก็ถือว่าเอาการอยู่นะแม่
จ้ะ ต้นไม้เราก็มีเยอะค่ะ
รอบพื้นที่เลย
ต้นไม้ จ้ะ
แม่ขุดบ่อเนี่ยมาถมที่ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
เอาไว้ปลูกบ้านใช่ไหม
จ้ะ
อ่านี่ครับ เสียงปลาที่ไหนโดดเต็มเลย
ปลาช่อนตัวใหญ่ค่ะปลาที่ในสระนะคะ
ไหนไหนดูหน่อยแม่ ชมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ในถังเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs> ได้กลิ่นหน่อยนี่
เอาแล้วใครเขาจับมาแล้วเนี่ย
น้องชายค่ะน้องชายที่เขาดูแลอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อ ไอตัวนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
โอ้
<laughs> ตัวใหญ่
แสดงว่าอุดมสมบูรณ์มีปูด้วย
ค่ะ
อ่านี่โอ้โหโดดใหญ่เลย
โอ้โดดเก่ง
ใครเขาโดดไปครับแม่ โอ้ปูเยอะเลย
<laughs> ค่ะ
แสดงว่าแถวนี้นี่ไม่ค่อยมีพวกสารเคมีมากเพราะปูมันจะละเอียดอ่อนต่อสารเคมี
ปูนา จ้ะ ค่ะทั้งปูทั้งหอยตอนนี้มีหอยหอยขมอะไรก็มีค่ะแต่ว่า
อ๋อ ครับ ราคาตรงนี้อย่าเพิ่งตอบคุณแม่เนาะให้มาคุยหน้าที่เนาะพี่คุณแม่เนาะ
ค่ะ
ไปทางไหนต่อครับเนี่ย ด้านหลังแล้วยังมีอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ไม่มีสุดแค่นี้ค่ะในแค่ที่นา
ที่เราสุดตรงไหนที่เป็นนา
จ้ะ
แสดงว่าที่อ้อยนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะโอ้ที่นาตรงนั้นของของหลานคนเมื่อกี้ค่ะเนี่ยที่ที่ถัดกันไปเนาะเนี่ยแต่อันนี้เป็นของเรา
อ๋อของเราเสร็จจบคันนาตรงนี้
คะนาเนี่ยค่ะ
อ่าอ่า
คะนานี่จะถึงนู่นค่ะนู่นน่ะ ถึงถึงอ้อยนะคะน่ะ
อ่าเราชนตรงอ้อยนะครับ
แล้วก็สุด
คะนาไอช่องสุดท้ายไม่ใช่อยู่หน่อยหนึ่งใช่ไหมฮะ
จะไม่ใช่อยู่หน่อย
อ่าแล้วก็ถึงนู่นเลย
ถึงนู่นเลยค่ะต้นตะโกนั่นเลยค่ะ
ร้อยกว่าเมตรต้นตะโกคือต้นนู้น
ค่ะต้นตะโกคือเขตเขตแดนของเราอยู่
อ่าเนี่ยนะครับ
เลยไปเลยต้นตะโกไปหน่อย
ครับคุณแม่บอกเมื่อกี้มันแปดไร่กว่าเนาะแปดไร่หนึ่งงานกว่า
ค่ะ
ขายอยู่ทั้งหมดนี้รวมบ้านรวมที่ทั้งหมดเนี่ยสองล้านเก้า
สองล้านเก้าค่ะ
อ่าอำเภอตาคลี
ค่ะ
จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยบรรยากาศนะก็มาอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวหลายคนมองเอ๊ะทำไมไม่มีเพื่อนบ้านมันมีนะ
มีค่ะแต่เขาเขาปลูกต้นไม้นั่นไงคะนั่นน่ะเห็นไหม
อ่ามันมีมันมีแต่เพียงแค่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าคนแถวเนี้ยที่เขาเยอะเขาจะไม่ปลูกบ้านติดติดกัน
ที่เยอะ ค่ะแต่ปลูกห่างๆกัน
อ่า ครับโอ้คุณแม่ที่ถมเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
เยอะนะอ่าตกสองไร่ได้นะที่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 ถมแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะผมจะรบกวนขอเบอร์คุณแม่อีกครั้งหนึ่งเผื่อคนซื้อจะได้โทรหาเอาเบอร์คุณแม่เลย
ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สามเจ็ดเก้า
ครับ
สามหนึ่งสามสามค่ะ
อ่านี่เด้อแม่เบอร์คุณแม่ไพรัตน์โดยตรงเลยใครสนใจก็โทรมาหาได้เลยนะครับขายเพราะว่าจะอ่ามีคุณแม่มีน้องชายอยู่คนอยู่ในบ้าน
ค่ะ
อ่าอยู่คนเดียวก็เป็นห่วงเขาอะเนาะ
เป็นห่วงเขาค่ะ
อ่า ห่วงเขาแล้วก็จะได้ไปอยู่ด้วยกันที่นู่นเพราะที่ห่วงเนี่ยเขาอยู่ได้แต่คุณแม่เนี่ยเดินทางไปกลับ มันไกล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากห่วงเขาเราก็ต้องห่วงตัวเราเองด้วย
ห่วงตัวเราเองด้วย
ในการเดินทางแล้วคุณแม่จะต้องดูแลคุณยายอีกก็คือคุณแม่ของคุณแม่ไพรัตน์นี่แหละ
ค่ะ
อายุเก้าสิบเท่าไหร่นะฮะ
เก้าสิบห้าค่ะป่วยด้วยค่ะ
อ่าป่วยเพราะอายุเยอะเพราะฉะนั้นจะเที่ยวไปเที่ยวมาไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาที่ไปว่านี่ถึงขายอ่า
นี่ถึงขายค่ะเป็น เป็นเป็นผู้ดูแลทั้งหมดค่ะก็เลยจำเป็นต้องขาย
ครับ
ดูแลทั้งแม่ดูแลทั้งน้อง เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ
เมื่อกี้ผมแอบถามคุณแม่นิดนึงคุณแม่ไม่มีหนี้ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วย หลายคนเนี่ยมองเอ้ยโกหกก็ดีจะขายยงขายย้ายอะไรขายเพราะใช้หนี้ผมถามแล้วคุณแม่ไม่ได้มีหนี้แต่ขายเพราะเหตุผลนี้จริงๆอ่าคนเราเหตุผลไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณแม่มีอะไรฝากถึงท่านท่านท่านคนที่จะซื้อไหมว่ายังไงดี
ก็ ขอบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศดีมากค่ะที่นี่
ครับ
ทำอะไรปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็งามค่ะข้าวก็ดี
อ่าขอให้มาชมก่อน
ค่ะ ขอให้มาชมก่อนค่ะ
ราคาอย่าเพิ่งไปต่อรอง
ค่ะอย่าเพิ่งต่อรองกันเลยเนาะสงสาร <laughs> สงสารเยอะใช่ค่ะ
อ่า <laughs> ต้องเอาเงินไปใช้อย่างอื่นด้วยอ่าไปสานต่อในการดูแลอะไรต่างๆในครอบครัว
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะก็ขออวยพรให้คุณแม่มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ขายได้โดยไวนะครับใครสนใจก็โทรหาคุณแม่ไพรัฐได้เลยแล้วบอกว่ามาจากผมก็ได้นะเพราะว่าขอสกรีนคนนิดนึงเพราะว่าคุณแม่อายุเยอะแล้วมารับเนี่ยมันจะมันจะไม่ปลอดภัยผมพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นคนที่จะมาดูก็ขอให้นัดล่วงหน้ากันก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะวันนี้เราสองคนขอลานะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ขอเอาใจช่วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ